สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์พี่เจี๊ยบครับผม
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับเมื่อคืนนี้แอบถามนักทุนว่าในไลฟ์เนี่ยอาจารย์เจี๊ยบพาทำอะไรเขาบอกว่าอาจารย์เจี๊ยบพา sell มาก็ลงลงลึกอยู่นะครับอาจารย์ครับแล้ว ที พี กันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ที พี เลย <laughs> ก็ตั้ง
<laughs> ครับ
ที พี ไว้ที่ สองพันสิบหก ก็ ที พี เลย แต่ว่ามีเหวี่ยงขึ้นไปให้ตื่นเต้นเล็กน้อยก่อนที่จะลงมานะคะ
อืม ครับแล้ว
ก็พอทำกำไรได้
ครับอาจารย์แล้วแบบนี้ตื่นเช้ามาเนี่ยเห็นว่าทองมันย้อนกลับขึ้นมาแล้วเกือบจะสุดเลยครับอาจารย์เจี๊ยบมองว่า
อืม
มันจะเป็นหน้า sell อยู่ไหมครับหรือว่าวันนี้เราจะกลับมาเปลี่ยนเป็นเทรดหน้า buy แล้วหรือต้องรอให้มันเบรก sell ชัดเจนก่อนครับ
ก็จริงๆวันนี้ยังมองหน้า sell อยู่เหมือนเดิมนะแต่ว่ามันก็มีความมีความกังวลในเรื่องของฝั่งหน้า
ครับ
sell เล็กน้อยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าราคาเนี่ยพอมันลงไปถึงประมาณ สองพันสิบสาม เนี่ย แล้วมันก็ดีดขึ้นมาเลยนะคะ
ครับ
ถ้าพูดตามหลักคือมันเหมือนกับในลักษณะของการ rejection คือเหมือนกับว่ามันไม่อยากจะลงแล้วอะเออนะคะ
อืม อ่าครับครับ
ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองว่าราคามันเบรกโซน สองศูนย์สี่หก สองศูนย์สี่ห้า ขึ้นไปได้เนี่ย อันนี้น่าจะกลับเป็นขาขึ้นที่แน่นอนแล้วล่ะค่ะ
อืม
แต่ว่าวันนี้นะคะเรายังโฟกัสกับฝั่ง
ครับ
sell เหมือนเดิม
ครับผมแล้วโฟกัส
อ่านะคะก็ก็เทรดตามเทรนด์ไปก่อนใช่
ครับผม โอเคแล้วการโฟกัสกับฝั่ง sell แบบนี้ครับอาจารย์เจี๊ยบครับอาจารย์เจี๊ยบจะโฟกัส sell ที่จุดไหนดีครับ
ก็จริงๆจะบอกว่าโซนราคาปัจจุบันศูนย์สามหกเหมือนเดิม สองศูนย์สามหก
โอเค
คือโซนราคาที่น่ายังน่าสนใจอยู่นะคะ สองศูนย์สามหก
ครับผม
ถึงประมาณ สองศูนย์ เอ่อ สี่ศูนย์ ประมาณนี้ค่ะ
ครับผม อืมโอเคครับนั่นถูกก็ชัดเจนแล้วนะครับอาจารย์เจี๊ยบจะรอ sell อยู่บริเวณแถวนั้นนะครับแล้วมีจุด เอส แอล ไหมครับอาจารย์ครับว่าถ้าขึ้นถึงตรงไหนอาจารย์จะยอมแล้วครับ
ก็ถ้าสูงกว่า สองพันห้าสิบ คงจะต้อง cut แล้วล่ะค่ะ cut sell
โอเค แล้วเป้า
แล้วก็ถ้าสูงกว่า
ครับผม
สองพันห้าสิบ เอ่ออาจจะต้องรอดูว่าในโซนแนวต้านประมาณ สองพันห้าสิบ เนี่ย ราคามันขึ้นไปยืนได้ จริงๆไหมแบบมีแท่งสีเขียวยืนอยู่เหนือ สองพันห้าสิบ อะไรเงี้ย อาจจะ follow buy ตามค่ะ
อืมครับครับแล้ว
ใช่
ถ้าสมมติอาจารย์ sell แล้วนะครับอาจารย์คิดว่าเป้าลงรอบนี้เนี่ยเราควรจะเก็บทำกำไรตรงไหนครับจะเป็น low ใหม่เลยไหมครับหรือว่า low เดิมครับ
low เดิมดีกว่าเพื่อความ safe นะ เพราะว่าถ้า low เดิมก็ประมาณเกือบ สองพัน จุดก็โอเคอยู่นะคะประมาณ
อืมอืมครับครับ
สองพันสิบสาม
ครับ
low เดิมอยู่ที่ประมาณ สองพันสิบสามอะค่ะ
ครับผม
ใช่
ก็
อ๋อแต่พฤติกรรมของราคามันเปลี่ยนไปนิดนึงนะคะ
ครับ
ตรงที่ว่าเมื่อวานนี้ราคามันทำ new low
ครับ
ทำมันทำ low ใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เรามีความคิดว่าเออเราจะโฟกัสฝั่ง sell อะค่ะ ใช่
อืมตามทฤษฎีลด high ลด low ยังอยู่ในเทรนขา sell แบบนี้นะครับ
ใช่
โอเคครับอาจารย์ครับแล้วก็เดี๋ยวผมเห็นอาจารย์เนี่ยครับกำลังจะเปิดคอร์สสอนนะครับในช่วง
ใช่ถูกต้องค่ะ
สิ้นเดือนนี้เพราะมีคนเนี่ยถามกันเข้ามามากเลยนะครับเจออาจารย์เจี๊ยบไลฟ์สดเทรดหน้าเพจแล้วพานักลงทุนทำกำไรกับฝั่งขา sell เนี่ยแล้ว run กำไรได้ค่อนข้างยาวมันเป็นคอร์สที่เกี่ยวกับการ run trend หรือว่ายังไงครับอาจารย์ครับ
ใช่ มันจะเป็นคอร์สที่มีจุดเข้าแล้วก็ run trend แล้วก็คำนึงถึงในส่วนของความคุ้มค่าในการลงทุนนะคะ อย่างเช่นพวก risk ต่อ reward อะไรอย่างเงี้ย การวางแผนในการเทรดให้ชัดเจน
ครับ
อืมนะคะ ก็คือจะสอนเหมือนกับว่าเวลาเราจะเทรดเนี่ย เราจะมีหลักการคิดหลักการ
ครับ
เอ่อตัดสินใจเข้าออเดอร์อย่างไรเข้าตรงจุดไหนที่ดูว่าจะได้เปรียบ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของการ
ครับ
เก็บระยะการเก็บกำไรให้ให้คุ้มค่า หมายถึงว่าแบบพอเก็บไปแล้ว
อืม
พอสุดท้ายแล้วถ้าเราไปเกิดสมมุติว่าเราไปชน stop loss ในบางออเดอร์ใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าเราเทรดถัดไปเนี่ย เราก็จะสามารถ recovery port กลับมาได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็คือจะเป็นในลักษณะของการ เทรด ก็คือเทรดให้เข้าใจองค์ประกอบของการเทรดว่าเออในเรื่องของ money management ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ พอทำแบบนี้ไปได้เรื่อยๆ พอร์ตมันจะโตได้ง่ายๆ นั่นเองนะ
ครับ แล้วก็มีอีกคำถามหนึ่งครับอาจารย์ครับผมเห็นอาจารย์ใช้ อี เอ ในการเทรดด้วยอาจารย์เจี๊ยบใช้ อี เอ เทรดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช้หลายตัวเลยนะ
มัน
เอาจริงๆนะคะแต่ก็
ครับ
ก็เทรดใช้ อี เอ มาหลายปีแล้วนะคะ ก็เขียนเองใช่ค่ะ
นั้นเดี๋ยวขออนุญาตจำลองสถานการณ์ถามแบบคนไม่รู้เลยนะครับอาจารย์ครับ อี เอ คืออะไรครับ
อี เอ มันก็เหมือนกับว่า ถ้าเราพูดง่ายๆ มันเหมือนเป็นคนเทรดนะ
ครับ
คือสมมติว่าอย่างตัวตัวตัวเราเองอย่างเงี้ย เราเทรดโดยใช้กลยุทธ์อะไร เช่นใช้แนวรับแนวต้านการมองเทรนด์การใช้ moving average อะไรเงี้ยค่ะ อี เอ ก็เหมือนกัน คือเหมือนกับว่าเราใส่กลยุทธ์เข้าไป
อืม
ใน อี เอ คือ อี เอ ก็เหมือนกับว่าเทรดแทนเราได้ถ้าเราใส่กลยุทธ์ตามที่เราต้องการใส่เข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อ่า คือเหมือนกับว่าเราอาจจะไม่ต้องมานั่งเฝ้ากราฟนะคะ เพราะว่ากลยุทธ์ตามที่เราเทรด เข้าไปใน อี เอ ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยแบบเนี้ยนะคะ อ่ะ ประมาณนี้ก็คือเทรดแทนเรา เทรดแบบระบบเทรดอัตโนมัตินะคะ
โอเคครับ
แต่ว่ามันก็ต้องต้องนึกถึงด้วยนะคะว่า อี เอ เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับกลยุทธ์ที่ใส่เข้าไปใช่ไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางตัวก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้ขึ้นอยู่กับผู้เขียน
ครับ
ขึ้นอยู่กับผู้สร้างขึ้นมา ถ้าผู้สร้างเนี่ยมีกลยุทธ์ที่ครอบคลุมที่รัดกุมมากพอเนี่ยมันก็จะสามารถทำกำไรได้ แต่ผู้สร้างบางคนอาจจะไม่ได้มีประสบการณ์ในการเทรดมากพอ ก็อาจจะพาไปขาดทุนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ามันก็ขึ้นอยู่กับคนที่เป็นคนคิดค้นกลกลยุทธ์ในการเทรดนั้นขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
อ่าประมาณ
จากนั้นคำถามสุดท้ายครับอาจารย์ครับคอร์สเรียนที่อาจารย์กำลังจะเปิดสอนนี่นะครับเกี่ยวกับการเทรดยาวๆนะครับ ถ้าเกิดว่ามีนักนักเรียนนะครับเขาขออาจารย์ว่าขอ อี เอ ไปใช้สักตัวหนึ่งอาจารย์ให้เขาได้ไหมครับเพราะเห็นอาจารย์บอกว่าอาจารย์มี อี เอ หลายตัวเลย
ใช่ให้ได้นะคะจริงๆก็วางแผนไว้ตั้งใจว่าจะให้แหละเพราะว่ามันเป็น อี เอ ที่ทำกำไรมาประมาณหกถึงเจ็ดเดือนแล้วนะคะก็
อืม
ก็ smooth smooth เลยนะคะค่อนข้างโอเคค่ะ
ครับผมครับครับ ได้ครับผมก็ถ้าเกิดเดี๋ยวนักทุนท่านใดนะครับที่สนใจแล้วอยากจะสนับสนุนอาจารย์เจี๊ยบนะครับทุกท่านครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง
ใช่
ไลน์ ไอ ดี เนี่ยจะปรากฏอยู่ที่บริเวณท้ายคลิปวิดีโอรวมถึงรายละเอียดต่างๆสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาติดต่อสอบถามได้นะครับรวมถึงเรื่อง อี เอ คอร์สเรียนหรือว่าจะเป็นห้องซิกฝากนักทุนไว้ด้วยนะครับอย่างวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์พี่เจี๊ยบมากๆเลยนะครับผมที่เสียสละเวลาตรงนี้มานะครับอาจารย์ครับ
ได้ ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ใครอยากจะสนับสนุนครูเจี๊ยบนะครับห้องซิกครูเจี๊ยบนั้นมีบริการให้นะครับนักทุนครับกับการเทรดแบบ run trend ยาวๆเลยโดยเฉพาะทองคำแบบหลักพันจุดไม่ว่าจะเป็นหน้า buy หน้า sell ใครที่ชื่นชอบการเทรด run trend และไม่ชอบการสวนเทรนห้องครูเจี๊ยบเหมาะที่สุดนักทุนและมี อี เอ ให้ใช้ด้วยนะ คิว อาร์ Code อยู่ตรงนี้แล้วสแกนชำระเงินและแอดไลน์ ไอ ดี มานะครับ